เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Primal Fear ของเราอีกเช่นเคยครับวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเล่นแมกมาซอครับแล้วไอ้นุ่นมาอะไรเนี่ยเมื่อกี้เห็นแบบตามเข้ามาจะบวกพอกัดไม่ได้นี่ก็ถอยไปครับเออมันยังไงของมันวะไอ้พวกนี้อารมณ์แปรปรวนเหลือเกินเดี๋ยวมันเจอพลังผมหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมาลองดูนะว่าพลังมันโหดขนาดไหนครับอันนี้คือถ้าช้าแล้วก็จะปล่อยลูกไฟได้ครับโดยการคลิกขวาผมยิงตามไหมครับโอ้โหหินแตกกระจาย ตายทันทีครับ Apex Thylacoleo โอ้โหแรงเนี่ย เมื่อกี้ก้อนหงก้อนหินนี่แตกกระจายครับถ้าเกิดว่าตีหินแตกกระจายอย่างนี้นี่แสดงว่าเท่ากับว่า foundation บ้าน เอ็น พี ซี นี่ชิวๆเลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองดูเว้ยเฮ้ยจริงๆผมเอา mod เอ็น พี ซี ออกไปแล้วนะครับแต่ว่า foundation มันยังอยู่นะทุกคนถึงปะเนี่ยไม่แน่ใจน่าจะไม่ถึงว่ะดูจากลักษณะแล้วแต่ไม่แน่ต้องลองดูครับยิงไหมครับ ลองดูลองดูถึงหรือเปล่าไม่รู้ย้อยครับย้อยอุ้ยกระจายเลยนี่หว่าโห อุ้ยโคตรเท่ แจ๋วแจ๋วแจ๋วขอลองอีกลูกนึงครับเอาให้เต็มครับจัดไป บุ้มกระจายโหนี่มันเป็นสายพังบ้านเลยนี่ อย่างนี้สุดยอดเลยครับ ไอ้พวกแบบว่าต้นมงต้นไม้ก็น่าจะทำลายได้เช่นกันเนี่ยนี่แตกเลยทุกคน เดี๋ยวมีอีกท่าหนึ่งที่เป็นท่าระเบิดพลังครับท่าระเบิดพลังนี่ต้องใช้ใกล้ๆหน่อย ท่าตรงนี้ไม่น่าจะโดนอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนปุ้มยิงเข้าไปโหแตกอ่ะนี่ลองท่าระเบิดพลังนะครับ รอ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 เอาละจัดไปบุ้ม ยิงครับอันนี้คือรอบทิศทางครับได้หมด อุ้ยตีแตกครับโอ้โห เจอแล้วกูเจอสายพังบ้านแล้วพี่น้องยิง ใส่เข้าไปเออคือวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอ Demonic เนี่ยผมจะสามารถที่จะจับ Demonic ได้แล้วนะครับมี kibble เพียงพอแล้วเอาล่ะไปกันต่อเลยนะครับด้านนู้นอะไรมาครับ Buffoon เลยครับเนี่ย มาวุ่นวายอะไรแถวนี้วะเนี่ยเฮ้ยรู้เปล่าแถวนี้ใครคุมเดี๋ยวเจอท่านี้หน่อยท่าระเบิดพลังครับผมชาร์จเฮ้ยอย่าเพิ่งหนียิงยิงสะเก็ดไปก่อน ไม่มีใครเป็นไรครับสะเก็ดแสดงว่าไม่แรงเจอลูกใหญ่ ลูกใหญ่แตกอือหือไม่เป็นไรถ้าไม่ชาร์จถึงร้อยนี่ไม่แรงครับ อ่าลองร้อยหนึ่งครับผมย่ายิงนี่อุ้ยมันชิวมากเลยว่ะเฮ้ยอุ้ย มันชิวครับตัวนี้ ไอตัว Buffoon โหมันไม่ตายว่ะแสดงว่า damage เราไม่แรงเหรออุ้ยกูมีดีแค่ตีบ้านเหรอเนี่ยกูนึกว่ากูโหดแล้วนะ <laughs> กูเข้าใจผิดโอ้โหที่ไหนได้อุ้ยดูดูนี่หุยกว่าจะตีมันตายโคตรนาน มันไม่ได้โหดขนาดนั้นนี่หว่า damage มันมาน้อยด้วยแหละขึ้นก็น้อยนะครับ up ไม่ค่อยขึ้น คล้ายๆแบบพวกกีก้าอะไรครับทุกคนแต่ยังดีว่าตัวเนี้ยยังโหดกว่า Official เยอะ เอาละพร้อมแล้วข้างหน้านี้ตัวแบบนี้เนี่ยจะตายได้ครับด้วยพลังระเบิดระเบิดไปบุ้มยิงเข้าไปอืมไม่มีใครเป็นไรเลยท่านี้พอกันทีเลยนะครับถ้าการปล่อยระเบิดไม่ไหวนี่แต่ถ้าเป็นการยิงลูก fireball ได้อยู่นะครับถือว่าแรง โอเคเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่เจอ Demonic เลยนะครับ Demonic นี่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในป่าแล้วก็หาง่ายที่สุดเลยคือเป็นลิงครับผม ส่วนตัว Ripper มันอยู่ป่า redwood แต่ว่าตอนนี้มันไม่เกิดมานานแล้วตั้งแต่เรามีตัวโหดมันก็ไม่กล้าเลยนะครับ ผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันเฮ้ยนี่ธาตุความมืดไปเนี่ย เดี๋ยวลองดูนี่ตัวม่วงๆนี้ผมว่าใช่ชัวร์เลยว่ะ โจมตี ไม่โดนโดนหญ้าโดนเย็นไหวนกตัวนี้เดี๋ยวกูยิงไฟตามไปเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาละเหลี่ยมนี้ครับยิงเอาโหมันจังหวะ ลงพอดีมางั้นตบเข้าไปครับเรียบร้อยเป็น Dark นะครับผมตัวนี้ ไอ้พวก Dark นี่จะใช้ kibble พิเศษ นะมันเป็น Advanced Elemental ผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้ผมยังผลิตไม่ได้เพราะว่าผมเอาเป็น Demonic ก่อน Demonic สำคัญมากกว่าครับ เดินหน้าหาตัวเทพๆต่อไป ข้างบนมีบ้าน เอ็น พี ซี มันยังมี เอ็น พี ซี อยู่บ้างบอกว่าเนี่ย อ๋อมันเหลือแต่ Foundation เนี่ย ไอ้พวกแบบว่าป้อมปืนอะไรมันจะหายไปด้วยเออแสดงว่าผมว่ามันน่าจะ lag จากป้อมปืนแน่นอนเดี๋ยวฆ่าพวกอัลฟานี้ก่อน เออตบมาโห กินเนื้อค่อนข้าง lag นะครับเดี๋ยวเราลุยป่าด้านหน้า เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมใส่ speed costume สักห้าร้อยดีกว่าเว้ย นี่ห้าร้อยมี เป็น training ครับได้ไวๆขี้เกียจรอผมเป็นคนแบบไม่ชอบรออะไรช้าๆนี่เออมันต้องแบบนี้ดิวะเฮ้ยเอ้ยมันถึงจะมัน อ่า ไปเลยไปเลยโหไวเยอะเลยทีนี้โอ้ยโอ้ยค้างค้าง อุ้ยเกือบไปถ้ามันสู้กับไอ้พวกนี้ไหวปะเนี่ย Primal อ่ะเดี๋ยวลองดูดิลองยิงไปก่อนครับ เอาตัวนี้เป็นอัลฟานี่หว่า ที่ตกใจนึกว่า Primal ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ยังแบบกากเกินไปครับต้องเป็นระดับ Primal ถึงจะโหดนี่ตบด้วยฝ่ามือเฮ้ยเฮ้ยระเบิดอะไร เดี๋ยวมีระเบิดอะไรบางอย่าง ไม่น่าจะใช่ของแก๊งโดโด้นี้แน่นอน ชาร์จพลังไฟมาเข้ามา มันเรียก คนมาโจมตีได้ในการกด space ครับยิงไฟครับล่วงสาม ส่วนแรงระเบิดเมื่อกี้ยังหาตัวยิงไม่ได้ครับ ผมว่าไม่น่าใช่ของผมนะ มีแม้ตัวยิงตัวยิงแถวนี้ไม่มีจระเข้จะเข้าครับเอาลูกเล็กไปก่อนไปปุ้มตายโอ้ พลังโคตรแรงถ้าใช้กับตัวธรรมดานี่ถือว่าแรงมากครับนี่ ไม่ต้องชาร์จกันแรงอ่ะน้องๆสุดอยู่แล้วสุดจัดในรุ่น เดี๋ยวดูบ้านเหล็กนะครับพังหรือเปล่าขอชาร์จร้อยหนึ่ง การชาร์จไฟนี่เดี๋ยวบางทีมันก็ชาร์จไวบางทีก็ชาร์จช้าแล้วแต่รอบนะ เอาละไปเก้าเก้าพอ ยิงครับปุ้มแตกครับโอ้โห foundation เหล็กยังแตกว่ะเฮ้ย แจ๋ว ข้างในมีของบ้างไหมเนี่ยโอ้โหมันพังบ้านได้สบายเลยว่ะดูนะตรงนี้ก็เหล็กนะดูแบบไม่ต้องแบบชาร์จเต็มโอ้ไม่ต้องชาร์จเต็มก็แตกแล้วดีกว่านี่ อุ้ยแรงเลยแรงเลยไม่ต้องชาร์จเลยเนี่ยโอ้โห สบายนี่ดูยิงเลยนะปุ้มแตกกระจาย เฮ้ยอย่างดีแล้วยิงในน้ำได้บอกว่าตัวนี้นี่แตกเลยครับลองยิงในน้ำดูดิ ยิงลงน้ำดูครับทุกคน อ๋อมันจะแตกด้านบน ส่วนข้างล่างไม่สามารถใช้พลังไฟได้เลยครับมีท่าว่ายน้ำด้วยเนี่ย สามารถดำดิ่งนะครับก้มหัวได้ฉลามนี่พันอะไรครับกินครับผม เป็นพันปกติเดี๋ยวดูด้านนี้โอ้ด้านนู้นมีอัลฟาด้วยครับ อันนี้ผมคาดว่านี่เป็น Alpha Official แน่นอนเลยเนี่ยตัวนี้มามามาโจมตีกระเด็นโอ้โหปิวเลย ลอยแรงครับ มาโจมตีต่อ เดี๋ยวไปหา Demonic กันต่อพวกก้อนหินขวางนี่เราสามารถฟาร์มหินได้เพราะว่าตัวเราเนี่ยมี skill ในการแบบว่าหลอมเหล็กนะครับได้ด้วย ว่ายน้ำไวมากเลยอาจจะเป็นที่ speed costume ไปไปกันต่อไปกันต่อ Demonic นี่ส่วนใหญ่จะอยู่ในป่า จริงๆแล้วเราเคยเจอมันอยู่แถวแถวไหนว่านึกไม่ออกน่าจะเป็นแถว South Zone แต่ถ้าจะวิ่งไปก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราจะหาแถวแถวนี้ไปก่อน Toxic สไตล์กิโมลอตอันนี้ก็ยังไม่มีครับค่อยว่ากัน ผมต้องการตัวเท่ๆเทพๆก่อน นี่ Toxic ซอมโดโดเอามีสีเหลืองแล้วเนี่ย ตอนแรกนึกว่า Toxic จะมีแต่สีเขียวว่ะมันมีสีเหลืองมาด้วยเว้ย ถือว่าแปลกเว้ยเฮ้ยเจอเต่าตัวนี้แล้วว่ะทุกคน เนี่ยเต่าที่หลายคนอยากให้ผมจับ ตัวนี้เป็นเมกาเชลลอนครับ tame passive มันต้องเป็นตัวยิงปืนนี่หว่าถึงเราจะต้องจับมันเดี๋ยวผมลองใช้ลูกดอกยาสลบดูก่อนนะว่าไอตัว mod เนี่ยมันจับแบบยิงสลบได้หรือเปล่าอ่ะลองดูครับ ทีเดียวครับอยู่โอ้โหแจ๋ว เดี๋ยวดูก่อนมีเกรด tame ขึ้นมาไหม ไม่ได้นี่หว่า คือต้องจับด้วยปลาอย่างเดียวครับเหมือนเดิม แม่นึกว่าจะเปลี่ยนใหม่ ส่วนไอตัวพกปืนหาไม่เจอสักทีหนึ่งเดี๋ยวลองยิงมันด้วยพลังไฟครับตายปะ ยิงก็ <laughs> โอ้โห โดนกูเผาหลังหูยลอยลงมาอย่างช้าๆครับ อือหือป้าบอือหือ อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยขอฟาร์ม ค้างเลยค้างนานเลยนะครับการฟาร์ม โอ้โคตรเท่ ต้องบอกเลยว่ายิงแบบกระจายมากโอ้ยเดี๋ยวเล็งผิดกะจะยิงไอ้ตัวนู้นสักหน่อย เอาล่ะเดี๋ยวลองคอยาวบ้างครับคอยาวนี่ถือว่าเหนียวอยู่โอ้ยยิงเลยยิงเลยลืมดูพลังไฟเอาใหม่ลูกที่สองปุ้มตาย อัลฟาตายไปก่อนครับอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นอัลฟาเหมือนกันทำไมรอดมาได้วะไอ้ตัวนี้ มายิงบุ้มโดนด้านขวาอีกหนึ่ง อุ้ยเลยเลยเลยจัดไปผมสับสนกับไอ้กล้องสีฟ้าๆก็เลยยิงผิด เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดกล้องก่อนเอาละอย่างนี้น่าจะได้โอเคหูสะเก็ดไฟไปถึงนู่นเลยนะครับ สะเก็ดไฟโคตรไกลมาก เอาล่ะเดี๋ยวเราจะต้องลองสำรวจแถวป่าเฮ้ยเราเจอตัวนี้แล้วว่ะ กัปตันแบ็คเบลเดอร์นี่ไงเราจับมันได้ทุกคน เดี๋ยวฆ่ามันก่อนแล้วกันตอนนี้ยิง ยิงใส่ก่อนมาเข้ามาเข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยตายครับสามที นี่ไง call to port มาแล้วทุกคน เอาล่ะผมจะลงครับ อ่าหุยติดไฟกูโดนไฟจากอะไรเนี่ยโอ้ พลังไฟจากตัวนี้ยังสะท้อนโดนผมได้ว่ะ เดี๋ยวเราจะเรียกมันมาแล้วก็เรายิงมันให้สลบแล้วก็จับมันได้เลยครับนี่มันออกแล้วครับตัวมันจะเล็กกว่าเดิมนะไอตัวนี้ มายิงใส่ โอเคค่าสลบขึ้นมาเดี๋ยวขอเช็คก่อน ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่โอ้ยมีพลังน้ำมีพลัง cannon ครับ ตอนนี้จัดไปแค่ สองสาม ดอกก็เกือบจะร่วงแล้วครับวิ่งหนีครับยิงตามสลบ ใช้ special kibble น่าจะมีอยู่พอดี จำได้ว่าเหลืออันนึงมั้งนี่ไงเหลืออันเดียว โอเคครับ Tame helper จัดไปสองร้อยอ่าลดค่าหิวโอเค กัปตันแบ็กบ a ลเดอร์ครับได้แล้วโอ้โหแต่ไม่มีที่ขี่นี่ว่า ลืมไปเลยว่าไม่ได้ผลิตที่ขี่มาแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะจับมันเลยแหละ อ่ะให้รอก่อนนะครับกัปตันแบ็กบ a ลเดอร์ เฮ้ยจริงๆแล้วเราเลยไปอีกหน่อยนึงก็น่าจะถึงบ้านเราแล้วบอกว่าเนี่ย ขอดูแป๊บหนึ่ง โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนี่อะไรด้านหลังเนี่ยอะไรวะอุ้ย Microraptor โอ้โห เอาตัวนี้เป็น parrot minion เนาะลูกสมุนของไอตัว golem นี่แหละทุกคน มันเดินไวไปเนี่ยอ่ะเดินตามกันมาก่อนมา มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวกลับบ้านกันครับตอนนี้ บ้านเราอยู่ไม่ไกลมากไอเต่า toxic รอดมาได้ไงยิงไปอีกลูกนึงอ่าซ้ำได้ไม่ต้องชาร์จแบบถึงร้อยครับแรงอยู่แล้ว โอ้โห speed โคตรช้า ผมว่ามันเดินสามวันสามคืนก็ไม่ถึงกันเนี่ย ช่างมันปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวผมเปลี่ยนทำเลมาทางด้านนี้นิดนึงนี่นี่นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ง่ายกว่า เอาละมีตัวแจ๋วไหมตัว demonic มีไหมไม่มีเลยนี่หว่า demonic ค่อนข้างหายากครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราเจอเนี่ยเฮ้ยนี่นี่เต่าตัวนึงครับขอลองยิงใส่กระบาลเลยรอบนี้ไปยิง บุ้มกระเด็น <laughs> ยิงเต่าไม่โคตรมันว่ะ จริงๆอยากเอาศึกมันๆเป็นเต่าให้หมดแม่งฮาดิ นี่ทำไมโลมานี่สีน้ำเงินเลยวะเนี่ยสายพันธุ์อะไรวะเนี่ยตัวนี้ Fable โอ้ มีโลมา Fable เลยครับ ตรงนี้ไม่มีเสียงระเบิดไปต่อเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูลอยได้วะเนี่ย กูลอยได้เฉยเลยโอ้แล้วยิงไฟกลางอากาศได้อีก อุ้ยออกกลับมาถึงพอดีเลย เอาละนี่ฉลามอะไรเดี๋ยวมึงมาจากไหนอุ้ยเหล็กหมดหืมกูยิงจนเหล็กหมดเลยตบเข้าไปดิมาตบเข้าไปเสียเลือดเยอะป่ะเดี๋ยวลองดูก่อนดิ อุ้ยไม่ลงเลยครับไม่ค่อยเข้าเลยโอ้โห มันโหดเกิน เดี๋ยวผมยิงบ้านด้านนู้นหน่อยแตกปะเนี่ยอันนี้มันอยู่มายาวนานมากเล็งยากนะมันขึ้นอยู่กับการหันหัวมันด้วยเบี้ยวเลยทีเดียวเอาใหม่เออลูกที่สองนี่น่าจะโดน ลองดูครับเอาเลยอีกบ้าปะโทอีกลูกหนึ่งไป จัดให้ครับแตกครับเออมันต้องแบบนี้ นี่สายพันธุ์บ้านชัวร์ๆตอนนี้ไม่ได้อยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งชาร์จไม่ได้อ่ะกินไปครับอัลฟาโดโดจะมาวุ่นวาย ทีนี้ก็ไปผลิตที่ขี่ของไอตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับตัวเมื่อกี้คือ golem Black Boulder ถ้าพิมพ์คำว่า Black จะเจอมันไหม ดูดินี่ไงกัปตัน Black Boulder อ๋อที่ขี่ง่ายๆไฟเบอร์หนังเหล็ก สบายนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าตอนนี้มันขาดอะไรบ้าง ขาดแค่ไฟเบอร์อย่างเดียวไฟเบอร์ผมน่าจะมีไหมไม่มีเลยเหรอ ไม่เหลือเลยไว้ไฟเบอร์ ตรงนี้มีโต๊ะ smithy ไหมเนี่ย smithy กูไม่มีเลยนี่หว่าโอ้ยเสียดายเดี๋ยวเก็บไฟเบอร์แป๊บ ไฟเบอร์เมื่อกี้ใช้ไม่เยอะครับ เก็บมาสักร้อยห้าสิบ เก็บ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 อ่าโอเคพอแล้วครับ ค่อนข้างรีบ มาแล้วก็ใส่อ่าเรียบร้อยอันไหน black boulder นี้ป่ะ ไม่ใช่พิมพ์หาก่อน ชัวร์ๆนี่อันนี้โอเค ได้มาแล้วครับเดี๋ยวให้ตัวไปส่งหน่อย ใครไปส่งกูดี แบบไวๆบินบินมีปะเนี่ยบินบินก็ไม่มีมีคนบอกเล่นงูหน่อย ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้เออเอางูไปส่งเลยแค่นั้นนะ มาลุยกัน ชกมาชกมาชกมา damage ยังไม่แรงเลยนี่หว่านี่ยังไม่ได้เอาไปบู๊อะไรเท่าไหร่เลยนี่แสดงว่า ขอ damage ไปที่เยอะๆหน่อย เจ็ดหมื่นแปดพัน อ่ะ speed ไปด้วย เดี๋ยวระหว่างทางเราจะทำให้งูตัวเนี้ย speed ไวแบบโคตรๆนะครับ ผมเสียดายอยู่อย่างนึงคือมันยิงพิษไม่ได้ถ้ายิงพิษได้นี่มันแจ๋วเลย ถ้าอยากยิงพิษต้องเป็นพวกบาซิลิสอย่างเดียวตัวนี้กัดขาครับฉกขาไปเรียบร้อย speed ล้วนๆจัดไป speed สองร้อยห้าสิบแปด ลองเลื้อยในน้ำดูหน่อยดิ ดูดิเป็นไงบ้าง อุ้ยในน้ำช้ากว่าบนบกอีกกูนึกว่าในน้ำแม่งจะไว ในน้ำอย่างช้าเลย มันต้องใส่ costume ไม่รอแล้วครับตอนนี้ costume ห้าร้อยเลย ไม่ต้องมา up speed อยู่นี่เดี๋ยวดูเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยไวเว้ยอุ้ยสุดจริง นี่แหละโคตรไวครับจัดไปเอานี้ของเราอันนี้ก็ของเราหูไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่อยๆเมื่อกี้กูลอยมาจากฝั่งนี้มา หูลงน้ำพลิ้วแล้วทุกคน พอเพิ่มแป๊บเดียวนี่ลงน้ำแบบสบายมากเร็วสุดๆสรุปเลย Demonic วันนี้เราไม่ได้จับแน่นอนหาไม่เจอครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกับตันแบ็กเบลเดอร์กันต่อ นี่มาแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวถึงหูแล้วหันหน้าอย่างง่าย ดูดิโอ้ยโคตรง่ายตรงนี้นี่หลายตัวจัดไปจัดไปฉกให้หมด มาครับมาครับนี่ โอเคถึงแล้วเว้ยไอ้กัปตันน่าจะอยู่ด้านนู้นโอ้โหเสียเลือดเยอะ กัปตันกัปตันนี่เจอมาแล้วเห็นหัวแล้วครับ เดี๋ยวมาใส่ที่คีย์ งูจอดเลย กัปตันตัวนี้จริงๆรู้สึกว่ามันจะมีใน mod ของพาราดอสด้วยนะถ้าจำไม่ผิดทุกคน แต่นี้คนละ mod กันแต่มันเอามาใช้กันได้ไงว่ามันลักขโมยลิขสิทธิ์กันมาเหรอ speed ช้านะตัวนี้คลิกขวาหน่อยคลิกขวายิง cannon ครับเล็งได้ไม่ได้เอ้ยเล็งได้ด้วยนี่หว่า โอเคเล็งได้ครับเล็งได้ตามการหันหัวของไอ้เจ้าโกเลม ยิงตัวใหญ่ไม่เป็นไรเลยว่ะหูนิ่งมาก ดูเหมือนแรงแต่ไม่แรงอ๋อแต่ up ขึ้นเยอะอยู่ up ไป หมื่นหกพัน ครับเดี๋ยวลองยิงใหม่ยิง ก้มหัวอะไรดิปืนน่ะ ไม่เป็นไรลองกด C ครับ กด C กด C โหทุบแล้วก็เป็นน้ำออกมาด้วยทุกคน เอามาจัดไปแรงอุ้ยอันนี้แรงใช้ได้ครับ control control ทำอะไรเนี่ย summon นะครับเป็นนกแก้วครับผม หุยออกมาเยอะเลยนี่หว่านกแก้วมันน่ะไปฝูงนกแก้วมาแล้วนะครับจัดไปตายครับ โอ้โหแจ๋ว ลุยต่อ สั่งลุยครับสั่งลุยงูงูไปก่อนเลยมึง <laughs> งูไปก่อนเลยครับนี่ใครเข้ามาเจอพลัง ทุบออกมาเป็นน้ำนี่แน่นี่ท่านี้ต้องเรียกว่าอะไรว่า water storm นะไปครับไปกันต่อ speed ช้ามากเลยเดี๋ยวใส่ costume แม่งเลย costume น่าจะได้อีกสักชุดหนึ่งละมั้ง ตอนนี้เลือดไปบ้างนิดน้อยนะครับแล้วก็ขอ costume ห้าร้อยเลยผมชอบไวๆเว้ย เอามาเรียบร้อยครับ cannon เป็นไง cannon นี่ยิงค่อนข้างยากมา Water Storm ไป วิ่งแล้วไม่สนใจ minion แล้วครับลุยเองครับ วิ่งด้านหน้าเจอแล้วเจอที่รองครับเป็น foundation ครับผมของ เอ็น พี ซี อันนี้เดี๋ยวต้องลอง cannon หน่อยว่าเป็นไงบ้างยิง โอ้โหยิงซะเบี้ยวเลยมึงนี่ลองไหมบุ้มแตกครับอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ ทำลาย foundation ได้อยู่ครับไม้แตกไปเนี่ย บุ้มกระจายผมว่าน่าจะแหกหมดอะ โอ้โหโคตรเท่ ยิงไปครับยิงรัวๆบุ้ม โคตรเละบอกเลยครับ นี่ไงฝุ่นควันขึ้นด้านนี้ยังไม่แตกซ้ำอีกอ้าวแตก ถ้ามันตีด้วยพลังน้ำอ่ะทีเดียวพังทั้งหลังไหมลองดูนะลองดู จัดไปครับอือหือได้ยินเสียงแตกแล้วครับตอนนี้ แตกหมดเลยนี่หว่าโอ้โหโอ้โหดู ดูทุบกระจายนี่มา มานี่ นี่ครับความมันแห่งการพังบ้านโอ้โหต่อยทีกระเด็นนี่ดีกว่ายิงปืนอีกนะครับการต่อยโอ้ยเรียบร้อยแล้วสลายเลยบ้านทุกคน อันนี้ด้านล่างยิงลงน้ำได้ป่ะไม่ได้เว้ยทุบเราทุบเอานี่กระจาย โอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ยใช้ย่อยเว้ย วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ วิ่งผ่านหินหินแตกไหมหินไม่แตกยิงปืนปืนแม่งลอยสูงไปหน่อยเว้ย จัดไป Water Storm ครับ เอาให้เรียบร้อยนั่นไง เจอแล้วด้านนู้นอะไรเนี่ย demonic ปะเนี่ย ผมเจอตัวยิงพลังแล้วครับ สแกนหาอยู่ครับไม่ขึ้นครับผมนี่ไง demonic ครับเจอแล้วโอ้ไหลลอยมาเนี่ยโอ้โหโดนตีในพาราเซอร์ลอยไกลมากเลยครับเดี๋ยวขอจัดพลัง เคลียร์พื้นที่ก่อนชุดหนึ่งเอาละลงไปจับ demonic จระเข้ดีกว่าด้วยกอเทพของผมผมคิดว่าผมนะครับน่าจะเอาอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพลังไฟครับ อุ้ยลงเยอะมากเลยทุกคน ตัวมันอยู่ด้านหน้าครับเดินป่าเข้าไปครับอุ้ยไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยทันปะเนี่ยเดี๋ยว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  health potion ก่อนโอ้โหเรียบร้อยตายในที่สุดโอ้ย มันยังโหดอยู่ดีว่ะ ทะลุชุดเกราะมาเลยอ่ะมันจับไม่ได้นะเนี่ย มีทางเดียวคือต้องสอยด้วย sniper จากระยะไกลครับเอาไปเดี๋ยวกลับไปที่เดิมเก็บของครับโอ้โหมันยังยิงระเบิดอยู่เลยครับเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะตอนนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเข้ามาใกล้ผมผมคงต้องฆ่ามันก่อนครับเพราะว่าผมไม่สามารถไปเก็บของได้ทีเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาละ โอ้โหกัปตันแบ็กบอร์เดอร์ครับแทงอยู่ครับ เดี๋ยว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 ส่งกัปตันแบ็กบอร์เดอร์ครับไปทางนู้นก่อนล่อไปก่อน ไปล่อดงกระสุนหน่อย <laughs> กูจะเก็บของโอ้กัปตันแบ็กบอร์เดอร์ ตายไปแล้วพี่น้องอุ้ย นี่มันถือว่ามันสุดจัดเกินไปนะเนี่ย โอ้โหแสดงว่ามันโดนหนักเลยเนี่ยกว่าผมจะมาถึงว่ากว่าผมจะมาเมื่อกี้ค่อนข้างนานพอสมควรครับเดี๋ยวเราจะสอยมันจากระยะไกลอย่างเดียว เอาละผมว่าเหลี่ยมนี้น่าจะพอได้อยู่นะ sniper ผมมีครับทุกคน กระสุนเอามึงเปลี่ยนกระสุนทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนกระสุนว่ะต้องพิมพ์คำว่า bullet ใช่ไหม นี่ไง bullet ต้องเป็นสีนี้แหละโอเคครับพอปะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยเสียงเสียงระเบิดมันใกล้ขึ้นว่ะไปอยู่ด้านหลังกูแล้ว เมื่อกี้ตอนแรกอยู่ตรงนั้นไปโผล่ด้านหลังได้ไงไม่รู้ โอ้มันไวเกินเดี๋ยวผมเก็บของจากตัวแบ็คบ o ลเดอร์มาก่อน ไอ้งูไอ้งูอย่าเสือก น่าจะจับยากอยู่นะ Demonic มันคือที่สุดแล้วอ่ะนะครับยิ่งกว่า Celestial อีกที่ผมดูอ่ะ เอาที่ขี่มากับ speed costume นอกนั้นก็มีอะไรบ้างวะเนี่ย alpha high เอามาเก็บไปก่อนแล้วกัน โอเคไป ถอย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  เลือดมันต้องมากจริงๆนะครับถึงจะได้ อ๋อหรือมันมีสองตัวเฮ้ยมีสองตัวนี่ นี่ในน้ำนี่ก็ใช่นี่ อุ้ยมีทั้งสองตัว แต่ทำไมเมื่อกี้มันไม่ตีผมวะ เออผมงงมากเลยวะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอากูกดผิดเดี๋ยว reload ให้พร้อม เดี๋ยวดูค่าสลบชัวร์ๆครับ ค่าสลบมันเท่าไหร่วะเนี่ยค่าสลบมันแปดแสนกว่ายิงครับยิง ยิง มาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหไวมากไป ถอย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  แต่ยังไงก็ speed มันช้ากว่าเราอยู่แล้วนั่นไงเฮ้ยติดติดแม่งเอ้ยอะไรมาโอ้โห อะไรขวางตีนกูจริงวะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นที่สูงดีกว่าถ้าขึ้นที่สูงมันแบบยิงถึงปะเนี่ย โอเคมันอยู่ด้านนู้นครับได้อยู่ครับปลอดภัยอยู่ สอยจากตรงนี้มุมนี้น่าจะโอเค อย่าบังอย่าบังกูยิงโดน โอ้ยขึ้นอย่างน้อยเลย มันตั้งแปดแสน มันต้องใช้ระดับ toxic อะในการที่จะจับมันนะครับหรือไม่ก็ลูกดอกอันนี้ของผม เอาละลองยิงเผื่อครับอุ้ยมันดันเบรก เมื่อกี้มันดันเบรกว่ะ โดนไหมเนี่ยไม่โดน ไม่ได้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ครับผมจะใช้เป็นลูกดอก Black Arrow แทนครับ Black Arrow เอาอยู่แน่นอน ตอนนี้ crossbow เราพังแล้วเปลี่ยน crossbow เป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ด เอาละเรียบร้อยโอเคครับผมตอนนี้ก็ผมได้ลูกดอก Black Arrow มาแล้วนะครับสามารถที่จะทำค่าสลบได้ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับผมอันนี้ดีมากแต่ว่าระยะยิงนี่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างลำบากครับเดี๋ยวต้องรอมันนิ่งก่อน ผมสังเกตการเคลื่อนไหวของมันแล้วมันจะนิ่งเวลามันพ่นไฟครับ แล้วก็ไอ้สะเก็ดไฟตรงนั้นแรงมากต้องบอกเลยนะครับต้องระวังโอ้โห เข้าไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บไม่ได้เลยเว้ย หรือต้องยิงปืนล่อมันก่อนในการใช้สไนอันนี้ อยู่ไหนแล้วเนี่ยหายเข้าไปในกลีบนั่นแหละโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าใกล้กว่านั้นโอเคไป ไอตัวนี้มันใช้อาวุธบนตัวมันได้ปะเนี่ยแต่ถึงมันใช้ได้มันก็แทงเราไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าไฟมันทะลุคนขี่มาเลยนะครับ นี่ไงมันอยู่นี่ครับมันยิงมาแล้วถอย ถอยก่อนถอยก่อนหลบจากรัศมีระเบิดไม่งั้นตายแน่นอน นี่แหละเหลี่ยมนี้แหละ มันไปไหนมันไปไหน จับยากนิดนึงนะต้องบอกไว้ก่อน จะเข้าไปบุมบาไม่ได้โอเคมุมนี้น่าจะพอได้ยิงครับ เอาละเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาป่ะไม่มาไม่มา รอจังหวะดีๆยิงอุ้ยเลี้ยวอีกอือหือ เมื่อกี้มันดันเลี้ยวว่ะ หลบมาด้านนี้ก่อน โอเคอุ้ยอุ้ยโดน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 โอ้อุ้ยแรงโคตรแรงโคตรแรงเลยว่ะโอ้โห ไม่เงยอย่างแรง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หัวเลือดผมลงรัวๆเลยเดี๋ยวเติมเลือดแป๊บ อันนี้มันใช้กับคนได้หรือเปล่าว่ายาเติมเลือดอะไรเนี่ย อุ้ยได้นี่ว่าโอเคนี่แหละเลือดกูตั้งสองสามหมื่นเลยเนี่ย มาครับมาครับเข้าไปครับ ยิง ยิงไปแล้วครับโดนไปเนี่ยแม่งไม่โดนยิงใหม่ ยิงใหม่โดนโดนแล้วมึงโดนแล้วมึงมา บางทีก็ต้องเสี่ยงครับต้องเสี่ยงดู ต้องเสี่ยงดู เอาดิเอาดิยิงไฟยิงไฟวิ่งหลบวิ่งหลบอุ้ยอุ้ยโดนยังโดนอยู่อุ้ยถ้าอยู่ในรัศมีนี่คือมันจะลงแบบโอ้โหพวบพวบอะ มันใกล้สลบแล้วครับสลบมันขึ้นรัวมากครับเมื่อกี้ พี่น้องเดี๋ยวผมเติมเลือดก่อนแป๊บหนึ่งจัดไปเติมเลือดโอเค ได้อยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเฮ้ยเสียงด้านนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ตัวมันหายไปแล้วว่ะด้านนู้นไปเนี่ย ไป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 ค่าสลบเหลืออีก ประมาณห้าหมื่นครับคร่าวๆ ตามเลยครับตามเลยครับ นี่ไงมึงนี่ไงมึงมึงจะไปไหน พอมันแบบจะสลบมันก็หนีเนี่ยตามตามตามยิงโดนเรียบร้อย โอ้โหอย่างยากเลยตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าสุดจริงครับ Demonic โอ้ย แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็จะไม่รอดแล้วแล้วไอ้พวก Reaper นี่มันจะจับยังไงวะเนี่ย เอาละครับมาครับจัดไปครับ ได้ไหมครับเรียบร้อยครับผมเออต้องแบบนี้ดิแต่ไม่มีที่ขี่นะ <laughs> กูบอกไว้ก่อนกูไม่มีที่ขี่นะเว้ยไม่รู้ว่าจะมาเจอตัวอะไรสำหรับ Demonic โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับจะทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะใครชื่นชอบใครอยากดูตัวนี้ต่อว่าโหดแค่ไหนครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนกดกระหน่ำไลค์เลยถ้าถึงหมื่นไลค์นี่มาไวถ้าไม่ถึงหมื่นไลค์ก็ต้องรอตาม step นะพี่น้องเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวมาเจอกัน part ต่อไปครับผมสำหรับใน part นี้สวัสดีครับ